ย้อนรอยลิขิตตอนที่ 8 ศศิเกิดอุบัติเหตุ ฤดูฝนกำลังจะผ่านไปแล้ว แต่ลมหนาวเย็นไม่เคยมีจริง เช่นนั้นจะถามว่าประเทศไทยมีกี่ฤดู ถ้าไม่จำจากหนังสือวัยประถมที่ต้องท่องก่อนกลับบ้านเป็นวรรคเป็นเวรก็คือ 3 ฤดู แต่ในความเป็นจริงแล้วมีอยู่2ฤดูเท่านั้นแหละ ฤดูร้อนกับฤดูร้อนมากๆ ผ่านมากว่า2 เดือนแล้วหลังจากเรียนจบ เพื่อนหลายคนหางานทำแทบรองเท้าสึก แต่ศศิยังไม่คิดเริ่มทำอะไรเลย เรื่องนี้ไม่มีใครมาเร่งรัด พ่อกับแม่นอกจากโทรศัพท์ถามทุกสุข พวกท่านไม่เคยถามไถ่เรื่องงานกับศศิ พวกเขาตามใจ ปล่อยให้เธอเที่ยวเล่นให้สบายใจก่อน ค่อยเข้าไปทำงานก็ได้ หรือจะหางานอย่างอื่นทำก็ได้อีกเหมือนกัน ศศิปรับระดับความเร็วของลู่วิ่งลงมาเป็นเดินช้าๆ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ มือเรียวดูนุ่มนวล ยกผ้าขนหนูขึ้นซับเหงื่อตามไรผม กรอบหน้าเรียว ปากคิ้วคางจมูก รับกันเหมาะเจาะ น่าเสียดายที่ผิวหน้ามีรอยดำแดง ขรุขระ เพราะบาดแผลสะสมมาเนิ่นนานหลายปี มีหนทางรักษาหลากหลาย ที่เพื่อนผู้หวังดีพยายามช่วยเหลือ แต่เธอก็ยังลังเลยามออกไปข้างนอก ก็ใช้เครื่องสำอางกลบร่องรอยพวกนั้น เพราะต้องปิดหนากว่าปกติ ทำให้เธอไม่ชอบและไม่อยากออกไปไหน นานเข้าก็ไม่มีใครอยากชวนเธอออกไปอีก แต่กลายเป็นว่ามาหาเธอที่บ้านแทน เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์บนโต๊ะมุมห้องที่ชาร์จแบตวางอยู่สั่นคลืดคลืด เธอกดหยุดลู่วิ่ง ก้าวเดินอย่างเหนื่อยล้า ทรุดตัวลงนั่ง คว้าโทรศัพท์มาดูหน้าจอก่อนจะกดรับ สีแกว่างไหมวันนี้ ปลายสายยิงคำถาม ยังไม่รู้มีอะไรเหรอ ปลายสายเงียบไปครู่ ทำให้เธอคิดตามน้ำเสียงร้อนรนแบบนี้ มีเรื่องคอขาดบาดตาย จะบุกมาที่บ้าน ขอยืมเงิน หรือลากไปเป็นพยานรู้เห็นเรื่องไร้สาระหรือเปล่า ยังหาข้อสรุปไม่ทัน เสียงปลายสายก็เอ่ยออดอ่อย แก ได้รับบัตรงานคืนสู่เหย้าแล้วใช่ไหม อืม เธอรับคำ นึกถึงบัตรที่เพิ่งมาถึงเมื่อ2 วันก่อน ซีแกจะขับรถกลับเองไหมอ่ะ ศศิขมวดคิ้วที่จริงเธอกำลังจะให้พี่นวลใจจองตั๋วเครื่องบินให้แต่พอฟังเรื่องราวน้ำเน่าของเพื่อนร่วมห้องสมัยม.ปลายก็ได้แต่แอบถอนใจ วิมลทิพย์ บ้านอยู่จังหวัดเดียวกับเธอสอบติดที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ฐานะที่บ้านปานกลางพอจะส่งเสียให้เรียนได้ ถ้าไม่มีลูกเล็กเกิดมาอีกคนเสียก่อน ทำให้เพื่อนคนนี้มีชีวิตที่ลำบากเล็กน้อย วิมลทิพย์เป็นเพื่อนต่างห้องเคยคุ้นหน้ากันเป็นคนน่าคบหาคนหนึ่งเพราะถึงจะขัดสนเงินทองแต่ก็ไม่เคยเอาเปรียบเพื่อนทั้งไม่เคยรบกวนหยิบยืมเพื่อนคนอื่น มีศศิคนเดียวที่เธอเอ่ยปากขอยืมแต่วิมลทิพย์ก็คืนให้ครบทั้งเรียนทั้งทำงานพาร์ทไทม์จนจบได้ วิมลทิพย์อยู่ต่างมหาวิทยาลัยกับศศิจึงไม่ค่อยได้ติดต่อกัน วิมลทิพย์เดือดร้อนเธอเล่าว่าเงินที่เธอมีใช้จ่ายหมดไปกับการซ่อมรถจักรยานยนต์ที่ยืมเพื่อนออกไปซื้อของ คนขับพาเธอไปชนกับรถที่จอดอยู่สาเหตุก็คือแมววิ่งตัดหน้าทำให้เสียหลัก เธอกับเพื่อนออกเงินกันคนละครึ่ง ทั้งยังต้องเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาบาดแผลจึงมีเงินเหลือไม่มากจึงสอบถามกับศศิเพราะถ้าหากขับรถกลับด้วยกันถึงไวและออกค่าน้ำมันกันนิดหน่อยจะได้ประหยัดเงินศศิใจอ่อนจึงเปลี่ยนแผน ศศิขับรถกลับต่างจังหวัดใช้เวลากว่า7 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่หมาย หญิงสาวจอดรถหน้าบ้านไม้เก่าโทรมหลังหนึ่งในชุมชนพลุกพล่าน ขอบใจนะสิพรุ่งนี้เจอกัน ศศิพยักหน้ายิ้มยิ้ม หลังจากขับรถมาหลายชั่วโมงย่อมมีอาการล้าบ้างแต่เพื่อนคงลืมที่จะชวนเธอเข้าบ้านพักดื่มน้ำสักหน่อยตามประสาคนมีน้ำใจ เธอไม่คิดจะเข้าไปอยู่แล้วและไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยแต่คนในบ้านเป็นคนตะโกนถามเอง วิมลทิพย์จึงเอ่ยเสียงอ่อยเหมือนรู้สึกผิดศศิปฏิเสธและบอกลา ศศิมองรั้วไม้ระแนงมีพืชกินได้พันเลื้อยเป็นรั้ว ร่างโปร่งของวิมลทิพย์ลับหายไป เธอจึงเคลื่อนรถมาตามถนนเส้นหลักของเมืองผ่านสนามฟุตบอลและประตูหน้าโรงเรียนเก่า มองเข้าไปเห็นอาคารเก่าทาสีใหม่ตึกใหม่ผุดขึ้นมา วันเวลาผ่านไปไวเธอจึงไม่ค่อยได้กลับมาเห็นความเปลี่ยนแปลงก็รู้สึกดีเมืองใหญ่อย่างเมืองหลวงก็ใช่ว่าจะไม่ดี แต่ถ้าให้เลือกต่างจังหวัดย่อมดีกว่าอยู่แล้วทั้งอากาศก็ดีไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ รถเคลื่อนออกมานอกเขตเมืองก็ถึงหมู่บ้านที่เป็นจุดหมาย ด้านหน้าทางเข้ามีป้อมยามสร้างใหม่ ศศิเปิดกระจกยื่นบัตรแสดง ไม้กั้นขยับขึ้น เธอขับรถเข้าไปช้าๆ มองสองข้างทางที่ยังคงสภาพเดิมอยู่ หมุนพวงมาลัยเลี้ยวขวาไปตามถนน ผ่านบ้านไปสามหลัง บ้านของเธออยู่สุดซอยนี้ เนื้อที่บ้านมากกว่าบ้านหลังอื่น เพราะใช้เป็นที่เก็บของและจอดรถยนต์หลายคัน ตอนนี้บริเวณนั้นปล่อยร้าง รถยนต์ที่เคยจอดย้ายไปที่อาคารในตัวเมือง ซึ่งตอนนี้คุณลุงและครอบครัวเป็นผู้บริหาร แต่คุณพ่อก็ยังมีหุ้นอยู่ ประตูเหล็กดัด เลื่อนเปิดออกให้รถเคลื่อนผ่านเข้าไป พอเท้าแตะพื้นเสียงทักทายด้วยความดีใจ คุณหนูกลับมาแล้ว ป้าสมคนเฝ้าบ้านเอ่ยทัก เหนื่อยจังป้าขับรถมาหลายชั่วโมงเลย เธอยิ้มหวาน ไม่นั่งเครื่องมาละคะ ไม่น่าขับมาให้เหนื่อยเลย มีเพื่อนติดรถมาด้วยค่ะ หญิงสาวตอบ ย่อตัวลงทักทายเจ้าสี่ขาสองตัวขนฟูนุ่มนิ่มหน้าเหมือนหมีตากลมใสแจ๋ว บีบี้เบเบ้ แกทำไมอ้วนอย่างนี้ ป้าสมยิ้มพลางยกข้าวของไม่กี่ชิ้นลงจากรถ สาวน้อย ลูกสาวเจ้านายนั่งแปะไม่กลัวสกปรกเล่นกับสุนัขตัวน้อย ซึ่งวิ่งพล่านขบกัดฟัดมือนายสาวอย่างร่าเริง เด็กชายหน้าตาเกลี้ยงเกลาอายุราว8 ขวบ เดินเข้ามายกมือไหว้ สวัสดีครับพี่สิ สวัสดีน้องต้น โตขึ้นเยอะเลย สาวน้อยอุ้มหมาเข้าบ้าน ปล่อยให้สองยายหลานยกข้าวของตามหลัง ล้วนแต่เป็นของกินและของฝากที่เธอติดไม้ติดมือมาให้ทุกครั้งที่กลับมา ภายในห้องรับแขกเย็นฉ่ำด้วยเครื่องปรับอากาศ ลูกสาวป้าสมถือถาดน้ำเย็นมาวางไว้ให้ พร้อมกับยกมือไหว้ ขอบใจจ่าจิรา ไม่ต้องไหว้สิก็ได้ อายุเราก็เท่ากัน เธอหัวเราะ ปล่อยลูกหมาลงจากตัก ยกแก้วน้ำเย็นขึ้นดื่ม เคยนะคะคุณหนู จิรายิ้มเขิน ต่อให้ศศิบอกไว้แต่ทุกครั้งที่เจอ จิราก็นอบน้อมเช่นนี้จนเธอครานจะบอกแล้ว มาเอาของฝากเร็ว ศศิกวักมือ พลางหยิบถุง บ่งบอกว่าจากห้างดังที่คนทั้งประเทศรู้จัก มาเปิดดูแล้วส่งให้จนครบทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ของอุดม สามีป้าสมที่เป็นคนขับรถให้คุณลุงอยู่ตอนนี้ ทุกคนมีสีหน้ายินดีที่ได้รับของฝาก ไม่ใช่แค่นั้น ของกินเล่นหลากหลายศศิก็ขนกลับมาไม่น้อย เห็นรอยยิ้มพวกเขาศศิก็มีความสุข ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ก็รายล้อมไปด้วยคนรักใคร่เอ็นดู ความเผื่อแผ่ไม่ใช่แค่คนที่รับใช้เธอ แม้แต่คนในครอบครัวป้าสม เธอก็ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ จิราลูกสาวป้าสมเป็นแม่ของเจ้าต้น เพราะพลาดมีสามีแต่อายุยังน้อย จึงไม่ได้เรียนต่อ ป้าสมเคี่ยวเข็นให้ลูกสาวเรียนสายอาชีพ เผื่อจบแล้วจะได้มีงานดีๆทำ แต่ก็ท้องเสียก่อน พ่อเจ้าต้นเป็นเด็กหนุ่มรุ่นพี่โรงเรียน หลังจากผูกข้อไม้ข้อมือใช้ชีวิตร่วมกัน พ่อเจ้าต้นเปิดร้านซ่อมรถเล็กๆน้อยๆ อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆ คู่รักวัยรุ่น ทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันวุ่นวาย ป้าสมจึงเอาเจ้าต้นมาเลี้ยง เพราะไม่อยากให้เด็กเจอเรื่องที่ไม่ดีของพ่อแม่ หลังจากนั้นจิราก็มาทำงานกับป้าสม และรับลูกชายกลับบ้านสามีในตอนเย็น ชีวิตเริ่มเข้าที่เป็นครอบครัวขึ้น ศศิคุยเล่นกับคนเก่าแก่ครู่หนึ่งก่อนจะขึ้นห้อง ป้าสมบอกว่าอาหารเย็น1 ทุ่ม ตอนนี้บ่าย 4 โมงเศษ ยังพอมีเวลา เธออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนขับรถเข้ามา เห็นจักรยานอยู่คันหนึ่งจอดอยู่ด้านข้างของโรงรถ จำได้ว่าท้ายหมู่บ้านมีบึงบัว เจ้าของโครงการได้จัดทำเป็นสวนหย่อมให้ผู้พักอาศัย มีที่หย่อนใจ ทั้งยังเป็นที่จัดงานเล็กๆน้อยๆ กระชับไมตรีของคนในหมู่บ้าน อันมีอยู่ 20 หลังคาเรือน ริมบึงมีสะพานยื่นไปยังศาลาริมบึง ตัวศาลาทำด้วยปูนมุงด้วยไม้ แกะลายคล้ายเก๋งจีนสวยพอประมาณ บ่ายแก่ๆแบบนี้ แดดร่มลมตก น่าปั่นจักรยานโต้ลม ปล่อยให้สายลมประทะหน้าสด สูดอากาศบริสุทธิ์เป็นการล้างปอดไปในตัว ศศิชะโงกหน้าตรงประตูบ้านด้านข้าง ซึ่งเป็นระเบียงต่อไปยังเรือนครัว เห็นเงาป้าสมกับลูกสาวกำลังจัดเตรียมอาหารเย็นอยู่ เธอจึงร้องบอกว่าจะไปที่ไหนให้รับรู้ ร่างอวบอิ่มสมส่วน เข็นจักรยานออกมา เท้าแตะขาตั้งใส่ไปเบื้องหน้า จักรยานเก่าที่ยังคงสภาพดี มีตะกร้าใส่ของอยู่เบื้องหน้า เธอปั่นไปช้าๆ ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงบึงบัว เธอจอดจักรยานไว้ใต้ต้นไม้ ก่อนจะก้าวเดินไปบนสะพานปูนแข็งแรง มีตะไคร่จับ กระดำกระด่าง มองดูแล้วปลอดภัยดี น้ำในบึง ปกติจะปริ่มริมฝั่ง แต่ตอนนี้แห้งลงไปมาก จนเห็นเสาที่รองรับสะพาน วัชพืชพวกจอกแหนและผักตบมีอยู่ประปราย ผักตบกำลังออกช่อดอกสีม่วงสวย คงมีพืชพวกนี้ที่ยังงอกงามดี นอกเหนือจากความงามชนิดอื่น ในบึงบัวมีบัวหลากหลายพันธุ์ โดยเฉพาะบัวหลวงที่พอทิ้งกลีบ ก็มีฝักสีเขียวอ่อนชูขึ้นเหนือน้ำใส พลิ้วไหวเป็นระลอกตามแรงลมพัด เธอเท้าแขนกับระเบียงศาลา สูดลมหายใจเข้าปอด ตางามสอดส่ายไปทั่วบึง มือเรียวดั่งลำเทียน ดันแว่นหนาเตอะขึ้นบนดั้งจมูก กวาดตามองหาเรือพายลำน้อย ที่คนดูแลบึงบัว พายไปเก็บดอก เก็บฝักบัวมากำขายหน้าหมู่บ้าน เจ้าของเรือเป็นเจ้าของที่ดินแถบนี้ พอขายให้โครงการ แกก็เหลือที่ดินผืนเล็กเอาไว้ผืนหนึ่ง อันเป็นบ้านไม้ปลูกแบบโบราณทางภาคอีสานตอนบน อยู่ติดกับเขตหมู่บ้าน ทางเข้าออกไม่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้าน เพราะแกมีถนนเข้าออกอยู่ด้านข้าง มีแค่บึงแห่งนี้ที่เป็นบริเวณเดียวกันได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ตั้งแต่ลูกบ้านเข้ามาอยู่เต็มทุกหลังก็ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ บึงบัวน้ำไม่ลึก เพราะลุงกับป้าเจ้าของที่เดิมสร้างสะพานไม้ไว้เดินข้ามไปมา ที่ของแกมีสวนสมุนไพร ลูกบ้านคนไหนคุ้นเคย ก็ใช้สะพานนี้เดินไปเที่ยวสวนบ้านแกได้ ศศิเล็งที่ด้านซ้ายของบึง เรืออีโปงทำด้วยไม้เก่าแต่ยังคงสภาพดี ที่พื้นเรือเธอเห็นมีน้ำขังอยู่เล็กน้อย ก็ไม่ได้ฉุกคิดอะไร ก้าวเท้าลงไปหยิบไม้พาย ดันเรือออกจากท่าริมศาลา ตรงริมบึงน้ำไม่ลึกตอนนี้น้ำเต็มฝั่งก็เครือเครือเข่า แต่ไกลออกไปหน่อย ลุงกับป้าเคยบอกว่า ลึกราว 2-3 เมตร ศศิว่ายน้ำเป็นจึงไม่กลัว ยิ่งตอนนี้น้ำลดลงไปเยอะ จุดที่บอกว่าลึกที่สุดนั้น ตอนนี้น่าจะประมาณแค่คอหรือไม่ก็แค่หน้าอก เรือไม้เก่าพายออกไปจากริมฝั่ง ห่างออกไปเรื่อยๆ ศศิไม่ได้ก้มดูว่าที่พื้นเรือมีรอยแตกเล็กๆ พอน้ำหนักตัวที่กดลง น้ำก็เริ่มซึมเข้ามา กระนั้นเธอก็ยังให้ความสนใจกับฝักบัวอวบอ้วนน่ากินเหล่านั้น เธอจอดเรือลอยลำ มือเรียวขาว สาละวนกับการเลือกเก็บฝักบัวที่ต้องการ กว่าจะรู้ว่าน้ำซึมเข้าเรือ น้ำก็ท่วมถึงข้อเท้าแล้ว ว่ายน้ำเป็นแล้วอย่างไร ถ้ามัวแต่ตื่นตระหนกและคุมสติไม่ได้ เรือน้อยของศศิเอียงวูบ น้ำเข้าในเรือเพิ่มมากขึ้น หญิงสาวร้อนรน มือหยิบพายที่ยังไม่ทันได้จูงประคองเรือเพื่อไปให้ถึงสะพาน ที่มองเห็นอยู่เหนือใบบัว ใจเต้นระส่ำ นั่นไกลเกินกว่าจะพายไปถึง ทันใดเรือของศศิเอียงวูบ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก และตัวเธอก็หลุดออกจากลำเรือ จมลงสู่บึงน้ำ ร่างจมลงไปตามน้ำหนักตัว ที่จริงมีไขมันก็น่าจะลอยตัวได้เร็ว แต่ไม่ใช่เช่นนั้น ใต้น้ำไม่ใช่สระว่ายน้ำ ที่ใต้บึงมีวัชพืชจำพวกสาหร่ายและพืชใต้น้ำอุดมสมบูรณ์ ความลื่นที่เกี่ยวพันข้อเท้าทำให้นึกถึงเรื่องราวสยองขวัญที่เกี่ยวกับภูตผีในน้ำ ยิ่งใกล้ค่ำแบบนี้ก็ยิ่งชัดเจนในความคิด ช่วย หัวของเธอจมลง น้ำไหลทะลักเข้าปากเข้าจมูก กลืนคำพูดที่พยายามขอความช่วยเหลือหายไป ปอดของเธอแน่น รู้สึกแสบซ่าพุ่งสู่สมอง ยิ่งตวัดขาแรงเท่าไหร่ แรงกระเพื่อมของน้ำเย็นเฉียบเบื้องล่าง นำพาให้สาหร่ายเหล่านั้นโอบรัดข้อเท้า ฉุดรั้งยิ่งออกแรงดิ้น ก็เหมือนกับมือปีศาจดึงรั้งไว้ มือที่ชูไหวเหนือน้ำ กลุ่มเส้นผมยาวสยายที่ปริ่มน้ำ ไม่สามารถโผล่จมูกขึ้นมาหายใจ ลมหายใจน้อยนิดกำลังจะหมดลง เธอกำลังจมลงสู่ก้นบึง ศศิตระหนก ช่วยตัวเองไม่ได้ จะมีใครเห็นเธอบ้างไหม จะมีคนมาช่วยหรือเปล่า หรือว่านี่คือความตาย หญิงสาวดิ้นรนเฮือกสุดท้าย รู้สึกถึงน้ำเย็นไหลทะลักเข้าปากและจมูก ความรู้สึกสุดท้ายกำลังจะดับ ทันใดนั้น มือที่ค่อยจมลง ถูกฉุดดึงขึ้นอย่างรวดเร็ว ความรางเลือนที่มองเห็นแสงสว่างสุดท้ายก็ดับลง